การแปลหนุนวิเศษณะนะครับในภาษาบาลีนะฮะ ก็ มีวิธีการอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ คือเรา กำหนดว่า ในการแปล วิเศษณะนั้นนะครับเราใช้สำหรับแปลหนุนนามในเมื่อ คุณศัพท์นั้นไม่ออกสำเนียงอายตนิบาต ก็ต้องใช้วิธีการแปลหนุนเพื่อให้คำคุณศัพท์แล้วก็คำนามมีความสัมพันธ์เป็นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็มีลักษณะการแปลอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะแรกก็คือ วิเศษณะที่บอกประเภทนะฮะ คือถ้าเป็นของคนสามัญทั่วไปก็ท่านบัญญัติให้ แปลว่าผู้ เป็น ผู้เป็นนะครับ เช่นนะฮะ ภาษาบาลีนะครับเช่นทักโขชโน ชนผู้ขยัน คำว่าผู้ขยันตัวนี้เนี่ยตัวคำว่าผู้เนี่ยฮะ เป็นการแปลหนุนเข้ามา ปกติชโนก็ชนเฉยๆทักโขก็ขยันนะ แต่เมื่อเราแปลหนุนก็คือว่า ใส่ผู้เข้ามาก็เป็นชนผู้ขยัน แล้วก็บัณฑิตโตชโน ชนผู้ฉลาด ทีนี้กรณีที่ถ้าเป็น ผู้สูงศักดิ์ หรือว่าสูงด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิ เช่นพระพุทธเจ้าพระราชา เราก็แปลหนุนว่าพระองค์พระองค์เป็นผู้ทรงเป็นผู้ทรงนะครับ เช่นนะครับมหาการุณิโกพุทโธ พระพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณานะฮะ คำว่าพระองค์ผู้ทรงเนี่ยตัวนี้เป็นการแปลหนุน ซึ่งโดยตัวบาลีแล้วไม่มีนะครับ พุทโธก็พระพุทธเจ้า มหาการุณิโกก็ แปลว่าประกอบด้วยพระมหากรุณา อธิปติราชาพระราชาผู้ทรงเป็นใหญ่ยิ่ง คำว่า ราชาก็คือพระราชาอธิปติก็แปลว่าใหญ่ยิ่ง แต่เราต้องแปลหนุนเข้ามาว่าผู้ทรงเป็นนะเพื่อให้เชื่อมระหว่าง ตัวคำคุณศัพท์ก็คืออธิปติกับคำนามคือราชาให้มีความสัมพันธ์กัน เราก็แปลว่า พระราชาผู้ทรงเป็นใหญ่ยิ่งนะครับ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เป็นพระภิกษุสามเณรก็แปลหนุนว่า รูป รูปเป็นนะครับ เช่นอารัทธวิริโยภิกขุ ภิกษุ รูปมีความเพียรอันปารภแล้ว รูปมีตัวนี้แหละรูปมีรูปเป็นนี่แหละที่เราใส่เข้ามาคำว่ารูปนะแปลหนุนเข้ามา เถโรภิกขุ ภิกษุรูปเป็นพระเถระ คำว่ารูปตัวนี้ก็แปลหนุนเข้ามาให้มีความสัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้กรณีที่สองคือวิเศษณะที่บอกสันฐานนะฮะ ตัววิเศษณะที่บอกสันฐานนี่ถ้าเป็นของที่มีรูปชนิดเป็นวงเช่นแหวนกำไล เราก็แปลหนุนว่าวงเช่นเดิมเช่น ตัวอย่างนะครับภาษาบาลีมหันตามุทิกา แหวนวงใหญ่ มุทิกาก็แปลว่าแหวนมหันตาก็แปลว่าใหญ่ ทีนี้เราใส่คำว่าวงเข้ามาเพื่อเป็นการแปลหนุนนะฮะ มหันโตปริมันทโร วงเวียนใหญ่นะฮะปริมณฑลปริมณฑลเนี่ยฮะวนเวียนใหญ่ สังเกตดูนะฮะคำว่าวง ทีนี้ถ้าว่าเป็นของที่มีรูปแบบเช่นอิฐกระเบื้อง กระดาษเราแปลว่าแผ่น อย่างเช่นภาษาบาลีตังอิฐถังอิฐแผ่นนั้น เราเติมคำว่าแผ่นเข้ามาปกติตังก็แปลว่านั้นอิฐถังก็แปลว่าอิฐเฉยๆ แต่เป็นการแปลหนุน เพื่อให้บอกว่า ตังกับอิฐถังมีความสัมพันธ์กันยังไงนะฮะเราก็ต้องแปลว่าอิฐแผ่นนั้นขึ้นมานะครับ